สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็กฮอตวีลมาให้ชมกันอีกแล้วนะ โอ้โห เรายังอยู่กันกับบรรดารถแรงๆนะซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์ของทางฮอตวีลเขานะ คันที่พี่กิตเอาให้ชมวันนี้ก็คือ แมคลาเรนครับทุกคนนี่ครับ McLaren P1 โอ้โห โคตรสวยเลยนะ คันออกสีดำๆนะครับ งานฮอตวีลนะ ใครไปเจออยู่เซเว่นหรือตามห้างคันนี้ก็ 99 บาทครับทุกคน ใครชอบเก็บสะสมรถเหล็กรถแรงๆนะ โอ้โห คันนี้ก็แจ่มไม่เบาอ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าครับทุกคนครับ โอ้ แกะมาดูกันเลยครับทุกคน อ่ะ แกะมาแล้วดูรายละเอียดใต้ท้องรถนี่ครับ McLaren P1 Made in Malaysia Mattel 2014 Hot Wheels นะมาดูตัวรถกันครับทุกคน ตัวรถจะออกดำๆเทาๆนะนี่นะครับ ด้านข้างนี่ไฟหน้าเป็นแบบติด decal ครับทุกคน นะครับ ไฟหน้าแบบติด decal โลโก้ของแมคลาเรนเขานะนี่ครับด้านหน้านะครับนะกระจกห้องโดยสารนี่ใสมองเห็นห้องโดยสารด้วยนะโอ้รูปทรงโฉบเฉี่ยวมากนะ ด้านข้างนะครับนะรถออกสีเทาๆดำๆมีสปอยเลอร์นะ สวยนี่ครับล้อแจ่มมากนะ นะครับนะ ด้านหลังนี่โอ้โหไฟท้ายหลังพี่กิตชอบมากเลยเนี่ย ไฟท้ายเขาดูเฉียวมากนะท่อไอเสียรับกับท่อไอเสียสวยมากรุ่นนี้เป็นเอกลักษณ์นะนี่สปอยเลอร์ถ้ารถจริงจะ ยกขึ้นยกลงได้ใช่ไหมครับทุกคนนะที่ความเร็วสูงก็จะยกขึ้นใช่ไหมนะครับนี่นะอู้โคตรเท่เลยนะ McLaren P1 ของทาง Hot Wheels เขานะ นะนี่ล้ออ่ะ ล้อฝั่งนี้เหมือนจะไม่หมุนนะไม่หมุนนะครับทุกคนนี่ครับดีแล้วครับนี่ครับมันมีเนื้อโลหะเกินมาตรงนี้ครับนี่ครับ มาดันล้อไว้ครับล้อเลยไม่หมุน นะนี่ครับหมุนไม่ได้เลยหมุนยากมากนะ นี่ครับโอ้โห ได้รถเออเร่อซะงั้นนะ ล้อไม่หมุนนะโอ้โหอุตส่าห์เป็นรถแรงนะครับทุกคน โอ้แบบนี้ทำยังไงเนี่ย <laughs> นะดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้นี่ล้อหมุนเห็นไหม นี่ล้อหมุนได้สบายนะ อ่ะแล้วดูฝั่งนี้ดินี่เห็นไหม นี่มีเนื้อโลหะตรงเนี้ยมันมาดันล้อไว้อยู่ครับทุกคน นะครับนี่นะล้อไปชิด ขอบเลยนะชิดขอบซุ้มล้อเลยนะล้อหลังอันนี้นะโอ้โห เออเลอร์เลยนะงานนี้นะMcLaren P1 ใครชอบ ไปเก็บสะสมกันได้นะงานของทาง Hot Wheels ก็เอามาเข้าเซตกับพวกรถแรงๆของทาง Hot Wheels เขาแล้วครับทุกคนครับ อ่ะใครชอบแมคลาเรนงานฮอตวีลนะ ไปเลือกซื้อนะ ไปเก็บสะสมกันได้ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun นะครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเอ้ยล้อฝืดเลยล้อ